ภายหลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขได้หารือร่วมกันในการวางแผนดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับนักเรียนที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปถึง สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วัน เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนยังสถานศึกษาได้ โดยขณะนี้สถานศึกษาได้จัดเตรียมรายชื่อและจำนวนนักเรียนไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นระหว่างวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สถานศึกษาจะจัดประชุมทำความเข้าใจให้ข้อมูลกับผู้ปกครองในการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สถานศึกษานำส่งบัญชีรายชื่อนักเรียนที่ประสงค์รับวัคซีนไฟเซอร์แก่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ศึกษาธิการจังหวัดประชุมสรุปจำนวนและรายชื่อนักเรียนเพื่อนำส่งต่อสาธารณสุขจังหวัด วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สาธารณสุขจังหวัดวางแผนรับวัคซีนและกำหนดการฉีดวัคซีนรายโรงเรียน และในวันที่ สี่ ตุลาคมเริ่มฉีดวัคซีนให้แก่นักเรียน ทางนี้กระทรวงศึกษาธิการได้คาดการเอาไว้ว่าหากเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่วางเอาไว้จะทำให้โรงเรียนบางส่วนในจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มสามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน และถ้าการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนเป็นไปตามที่แผนวางเอาไว้ คาดว่าภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท.และสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจะสามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งประเทศนายอัมพรพินัสสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าการเปิดเรียนยังสถานศึกษาในพื้นที่สีแดงเข้มจะทยอยเปิดโดยเริ่มจากโรงเรียนที่มีนักเรียนได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว โดยยึดความปลอดภัยของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุด
เราจะฉีดเป็นรายโรงเรียน ถ้าฉีดเด็กโรงเรียนใดเนี่ยในโรงเรียนนั้นน่ะทั้งหมดที่ประสงค์น่ะต้องฉีดพร้อมกันและต่อเนื่องกัน ถ้าเกิดเอาว่าเด็กทั้งจังหวัดใครประสงค์ฉีดก่อนก็มีโรงเรียนหนึ่งมาฉีดสองคน มันก็เรียนลำบาก การแผนเปิดเรียนเราก็จะเปิดเป็นโรงเรียนไหนที่ฉีดก่อนเลยวันที่สี่ตุลาเนี่ยปุ๊บปลายเดือนตุลาก็ฉีดเข็มสองเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดออนไซต์ในโรงเรียนนั้นได้ทันทีเลย
การจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภายใต้ข้อจำกัดที่หลากหลายด้วยกัน และการดำเนินการในครั้งนี้ก็ถือเป็นความพยายามอีกครั้งหนึ่งที่ผู้ที่เกี่ยวข้องได้กลับมาเรียนยังสถานศึกษาบนพื้นฐานความปลอดภัยสูงที่สุดเป็นอันดับแรก นพรุต ก่ำทอง รายงาน